ผมก็อยู่กับเจ้าของกระท่อมแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณยายยายชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อยายแคท Channel ค่ะ
อืมก็เอ่อมามาอยู่ที่นี่เนี่ยคือแบบว่าต้องคุยกับเจ้าของก่อนใช่ไหม
ชื่อ ต้องคุยกับเจ้าของก่อนแล้วก็จองไว้ก่อนค่ะ เพราะว่ามันมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่แล้วก็กลับไปวันที่หนึ่งแล้วก็จองกระท่อมไว้
อืม อืม
ก็เสร็จวันนี้พอดีมาวันที่สิบสองค่ะ
ครับตอนตอนแรกตอนตอนแรกที่มาเนี่ยคือเราเรารู้ไหมว่าที่นี่เนี่ยเขาเขามีเอ่อเป็นเป็นเป็นหมู่บ้านทำเป็นรีสอร์ทอะรู้ไหม
รู้ค่ะ เพราะว่าเป็น เอฟ ซี ลุงพลกับป้าแตน
อืม
ก็อยากมาดูชีวิตที่นี่เป็นยังไงมั่ง
อืม
ว่าเขาชาวบ้านเขาอยู่ยังไงเพราะว่าเราติดตาม
ครับ
YouTube ทุกช่อง เพราะว่าดูแล้วว่าสภาพแล้วชาวบ้านเขาจิตใจดีก็อยากมาหามาคุกคีอยู่ที่นี่บ้าง เพื่อ
อืม
จะเป็น YouTube บ้างค่ะ
ครับผมก็คือปัจจุบันนี้คืออ่าคุณยายเองก็มีช่อง YouTube ใช่ไหมครับผม
มีค่ะ มี มีช่อง YouTube เปิดมาแล้วหนึ่งปีค่ะ
อ่ะ
แต่มีคนติดตามอยู่หนึ่งคน
ก็เดี๋ยวช่วยบอกเป็นภาษาว่าเป็นภาษาอะไรแล้วก็พิมพ์ยังไงด้วยครับผม
ค่ะ ช่องชื่อยายแคท Channel นะคะ ยายก็เป็นภาษาไทย แล้วก็เว้นวรรค ซี เอ ที แล้วก็ Channel เป็นภาษาไทยค่ะ
อืมก็คือผมถามหน่อยว่าความรู้สึกนะครับที่ได้มาเห็นกระท่อมครั้งแรกนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ บรรยากาศดีอีกแบบหนึ่ง ดีกับเราใช้ชีวิตอุดอู้อยู่ในกรุงเทพ
อืม
อากาศดี บรรยากาศดี แล้วก็สถานที่ไม่ไม่แออัด แล้วก็สภาพคนที่นี่เขานิสัยดีทุกคนค่ะ
อืม
เฉพาะ YouTube
นี่นะครับยูทูบเบอร์ใช่ไหม
ยูทูบเบอร์นี่นิสัยดีทุกคน
อืม
ค่ะ ดูแล้วก็มาอยู่นี่ก็คิดว่าสบายใจดี
ก็คือผมยังไม่รู้เลยว่าคุณยายแคทนะครับเป็นคนจังหวัดไหนนะครับผมจะบอกได้ไหม
ป้านะคะ อยู่ที่กรุงเทพ
อ่า
แต่ส่วนมากป้าจะอยู่ที่เมืองนอก
อืม อ๋อ
จะอยู่ที่ประเทศฮ่องกงประมาณสามสิบหรือสิบสี่สิบปี
อืม โหนานมากนะครับ
อ่า แล้วตอนนี้ก็กลับบ้านมาก็ก่อนโควิด แล้วก็ยังกลับไม่ได้ เพราะตอนนี้ทางฮ่องกงก็ยังมีโรคอยู่
อืม
ก็อยู่แต่ที่กรุงเทพ กินแล้วก็นอนอยู่กับบ้านก็น่าเบื่อ ก็เลยว่า เออไหนเรามาแล้วก็มาบวชชีพราหมณ์ที่วัดหลวงพ่อที่นับถืออยู่ก็เลยเลยมาทางกกเกาะเลยค่ะ
อ๋อคือตอนตอนแรกนี่คือเราเรามาบวชที่วัดก่อนหรือมาที่กกอกก่อนกกอกใช่ไหม
มานี่ก่อน มาที่กกเกาะก่อน
อ๋อ
เรามาดูว่าเขาอยู่ยังไง ว่าสถานที่จะมีที่อยู่ไหม หรือว่า
อืม
จะอยู่ได้ไหมที่ กิจ วิถีวิถีชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออวิถีชาวบ้านจะอยู่ได้ไหมอะไรไหมเพราะว่า
อ๋อวิถีชาวบ้านนะ
มันมาดูแล้วก็โอเคมันก็อยู่ได้นะ ก็สบายดี
อืม ครับแล้ว
อากาศดี
อ่าได้ได้ได้เจอลุงพลกับป้าแตนหรือยังครับผม
เจอแล้วค่ะเอาเงินเอาเงินช่วยทำบุญไปแล้ว
อ่า โอ้
ค่ะเจอแล้ว
นะครับ
ค่ะเจอแล้วเพราะมาอยู่ตั้งแต่วัน วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สามสิบ
ก็คืออ่ามีวันบวงสรวงใหญ่ปู่ปาริจิตนะครับคือได้มาไหมหรือว่าไม่ได้มา
ไม่ได้มาค่ะแต่ดูติดตามดูอยู่วันนั้นยายก็ติดทางวัดเหมือนกัน
อืม
ทางวัดก็บวงสรวงสร้างพระ
อืม
อยู่ก็เลยไม่ได้มา
ครับ
เพราะยังไม่หมดกำหนดศึก
อ๋อ
อืมค่ะ
อ่าคราวนี้มาถึงเรื่องกระท่อมบ้างนะครับคือตอนนี้น่ะคือตอนนี้กระท่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือแค่ตกแต่งเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม
อืม
เป็นยังไงบ้างครับกระท่อมสวยไหมเป็นยังไงบ้าง
น่ารักดีค่ะ
อ่า
มันก็น่ารักไปอีกแบบนึงเนาะ
ครับ
เหมือนกระท่อมก็อยู่กัน บรรยากาศก็ดี
อืม
อากาศก็ดี เงียบๆดี
ครับผม
ค่ะก็น่ารักดีก็ชอบคงชอบแบบนี้ ไปต่างจังหวัดอะเนาะเที่ยวแบบนี้สนุกกว่าดีกว่า
แล้วคุณยายแคทชอบทำบุญไหมชอบใส่บาตรไหมครับ
ชอบค่ะชอบเป็นคนปฏิบัติธรรม
ก็นะครับตอนเช้าทุกเช้านะครับประมาณหกโมงถึงหกโมงครึ่งนะครับก็จะมีพระอ่าสงฆ์ที่มาจากวัดภูหลวงแล้วก็วัดถ้ำผาแอกก็จะเดินผ่านอ่าหน้าหมู่บ้านนะครับมาถึงตรงบ้านยายอุ่นครับผมก็คือจะมีคนใส่บาตรทุกเช้านะครับก็คุณคุณยายแคทจะไปใส่บาตรตอนเช้าบ้างไหม
อืม แล้วเราจะไม่ อยากไปแต่ไม่รู้ไปซื้อกับข้าวที่ไหนซื้อข้าวที่ไหน
อ่า ไม่ยากนะครับก็เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราจะต้อง
นะ
ถามคนแถวนี้หรือว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะฮะ
อืม
ก็คือเราก็สามารถใส่ของแห้งได้ใส่ขนมได้นะครับผม
อ๋อค่ะค่ะคงมีโอกาสได้ไปตักบาตร
อืม
เดี๋ยวปีใหม่นี้ก็ว่าจะอาจจะหาทำบุญวัดวัดแถวนี้แหละค่ะ
อ่า
ยังไม่กลับกรุงเทพ
ครับผม
ค่ะ
ก็ ตอนตอนตอนนี้นะครับคืออยากถามทราบว่าคือมาอยู่คนเดียวใช่ไหมหรือยังไง
มาอยู่คนเดียวค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรหรอกที่เพื่อนเพื่อนเยอะ
ใช่ครับเพื่อนๆยูทูบเบอร์เยอะนะครับผม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็
เอออยู่ใกล้กันใช่ใช่อยู่บ้านใกล้เคียงกัน
รู้จักกันเองใช่ไหม อืม ครับผม
ค่ะค่ะ
ก็ที่นี่นะครับหมู่บ้านยูทูบเบอร์ก็จะมีเครื่องซักผ้านะครับอยู่ทางด้านโน้นนะครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะครับมีครบนะน้ำไฟนะครับผม
ค่ะ ใช่
ก็คือตอนนี้เราใช้ชีวิตแบบ อ่ายังไงดีเป็นย้อนยุคไปในอดีตนะอดีตประเทศไทยก็เป็นกระท่อมใช่ไหม
อืม เออ <laughs> ใช่ใช่นะสมัยก่อนบ้านนอกอะเนาะ
อืม
เราอยู่บ้านนอกก็แบบนี้แหละ แต่ทีนี้มันหายากเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวนี้ น้อย
อืม
ทีนี้ก็เอออยู่แบบนี้ก็ใช้อากาศดูอากาศเขาดีนะที่นี่อากาศดี
ครับ
ดีกว่าทุกที่ ที่เคยไปเนี่ย
อืม
เราก็ว่าอากาศมันดีมัน ไม่อบอ้าวไม่อะไร
อ่านะครับ
อืมไม่อบอ้าวหายใจสะดวก แบบอยู่แล้วก็สบายสบาย แบบหายใจแล้วสบายตัว
อ๋อ
ร่างกายดีขึ้น
โอเคก็คืออ่าเดี๋ยวเราจะมาถามคำถามสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะให้ฝากอะไรถึง เอฟ ซี ลุงพลนะครับ ว่าที่นี่เป็นอย่างไรแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับ ว่าให้มาเที่ยวกันอ่ะ
ค่ะ ก็ยายแคทฝากช่องยายแคท Channel ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก เอฟ ซี ลุงพลทุกท่าน ขอถ้ายังไม่มีโอกาสได้มาเที่ยว ขอให้มาเที่ยวนะคะ เพราะว่าทางนี้วิวทางที่ขับรถผ่านมา บรรยากาศดีมาก เป็นวิวที่ภูเขาอยู่กลางภูเขาเลยค่ะ สวยมาก อากาศก็ดี แล้วก็มาอยู่ที่กกอกนี่ก็เหมือนกับอยู่กลางภูเขาเหมือนกันนะคะ มองไปไหนก็จะมีภูเขา อากาศดี หมู่บ้านก็ร่มรื่น เงียบ ไม่แออัด ไม่ไม่เสียงดัง ไม่อะไรค่ะ แล้วก็ชาวบ้านที่นี่น่ารักมากค่ะ ค่ะ ทุกคนใจดี โดยเฉพาะ YouTube
อืมยูทูบเบอร์นะครับผมอ่า
ยูทูบเบอร์ ค่ะ
ครับผมก็วันนี้นะครับก็ได้สัมภาษณ์อ่าคุณยายจันไม่ใช่นะครับขอขออภัยครับคุณยายแคทนะครับผมคุณยายแคทนะครับ เป็นเจ้าของกระท่อมหลังนี้นะครับผม ก็วันนี้พวกเราเหล่าบรรดายูทูบเบอร์นะครับ ทั้ง สาม ช่องนะครับ ก็มีช่องน้องใหม่ล่าสุดก็มีน้องอ่าช่องแมงสดิ้ง Channel นะครับ ช่องแมงตับเต่า Channel แล้วก็ผมแมงกะบี้ฟิล์มนะครับผม ขอขอบคุณยายแคทนะครับผม ขอบคุณนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ